สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บสวัสดีครับพี่จอยพี่แนนก็วันนี้ก็ตลาดน่าจะเขียวสดใสนะครับมองเมื่อคืนตัวดาวโจนส์เนี่ยค่อนบวกค่อนข้างเยอะก็
เออ
วันนี้ estimate นี่บวกอยู่ที่ประมาณสัก10กว่าจุด2หลักตามที่พี่ จอยบอกเลยครับนี่
ค่ะ
อืม
อ่ะก็
ผมแชร์หน้าจออันนี้เห็นใช่ไหมครับ
estimate มานะค่อนข้างดีก็ไม่รู้สินะว่าเป็นยังไงเมื่อวาน estimate ไม่ดีปิดดีวันนี้ estimate ดีขอให้ดีกว่าเดิมค่ะ
ได้ครับโอเคก็วันนี้ผมอาจจะมาสแกนหาหุ้นแต่ว่าเป็นหุ้นตัวเล็กเนาะเนื่องจากตอนนี้ถ้าลองดูกราฟอันนี้ผมให้เทียบระหว่างกราฟ mai กับกราฟ SET Index นะครับ
อ่า
เราจะเห็นภาพว่าเอ้ยตัว กราฟ mai เนี่ยด้านบนเนี่ยมันก็มี แรงซื้อมาค่อนข้างที่จะรุนแรงกว่าตัวกราฟ
อืม
SET Index
อือหือ
นะก็จะเป็น mai เนี่ยก็จะเป็นหุ้นขนาดเล็กเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยจะพาไปสแกนหาหุ้นใน mai ว่าเอ๊ะตัวไหนน่าสนใจเนาะแล้วถ้าไปดูตัว mai ใน Time Frame Weekly นะครับก็จะเห็นสัญญาณว่ามันมีตัว MACD เนี่ย Cross Up ขึ้นตรงนี้
อือหือ
นี่ Time Frame Week แสดงว่าเอ๊ะมันมีโอกาสที่จะขึ้นได้ อีกเนาะเพิ่งจะ Cross Up เมื่อ week ที่แล้วหรือว่าอันนี้ครับนี่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะพาไปสแกนหาหุ้นใน
อืม
mai ที่มี MACD เนี่ยตัดขึ้นใน Time
อ่าดีเลยค่ะ
อื ม
Frame Weekly นะครับ
โอเค
นี้ ทีนี้วิธีการหาสแกนหาเนี่ยก็สามารถไปสแกนหาได้เลยโดยใช้ตัว DIY ใน Finansia Hero เนาะไปที่ Add Screen นะครับ
อือหือ
เลือก ตัว DIY Condition Search เนาะ
ค่ะ
เราเนี่ยจะใช้ตัว MACD ก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของตัว Technical Analysis ตัวนี้MACD ก็จะ
MAI เนอะ
ในหมวดหมู่ของ
MAI
10 Indicator ครับแล้วก็เลือกตัว MACD
อืม
อืมแล้วก็ใส่ MACD
เราก็จะเลือกตัว Baseline Breakout ครับคลิกที่สูตรได้เลยปุ๊บ
โอเค
ก็จะมีสูตรเนาะซึ่งโดยปกติเนี่ยเราก็จะสแกนหาที่มันเป็น time frame day เนาะแต่ว่าอันเนี้ยสัญญาณ มาใน time frame week เราก็จะเปลี่ยนตัว day เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น week ก็ได้เลย
ค่ะ
เป็น week หรือว่าจะสแกนหาแบบ เขาเรียกว่าเป็นรายนาทีก็ได้นะอาจจะเป็น
อ่า
time frame week เนาะ แล้วก็กด add เข้ามาได้เลยครับก็จะเป็นพูดง่ายๆคือ MACD เนี่ยตัดกับ signal line ขึ้นใน time frame week เราก็จะสแกนหาทีนี้
อืม
เราอยากจะหาในเฉพาะ mai เนี่ยเราก็ต้องเอาติ๊กถูกออกครับแล้วก็เลือก
ค่ะ
แล้วก็เหลือแค่
เฉพาะ
mai
mai ใช่ครับแล้วก็เอาพวก DW Warrant
อืม
Foreign ออกตัวนี้แล้วกด confirm ก็จะเป็นหุ้นใน
อืม
mai เนาะเพราะเรา
ล้วนๆเลย
ถ้าอยากได้หุ้นแบบขนาดเล็กจริงๆหน่อยมีเขาเรียกว่ามีสามารถเขาเรียกว่าการวิ่งที่ค่อนข้างเยอะได้ก็สามารถเลือกได้เนาะ
อืม
สแกนออกมาก็จะได้ทั้งหมดประมาณสัก16ตัว
ค่ะ
16นี้ เราก็ลองมาทำการบ้านดูนะครับก็สามารถกด Real Time Search ได้เลย ตรงนี้ก็จะได้กล่องเล็กๆขึ้นมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ มี MACD Time Frame Week เนี่ย cross up ขึ้นมาลองไปดูตัวแรกเนาะตัว AU AU นี่นะขอลบนี้
อือหือ อันนี้มัน after you ร้านขนมป่ะคะ
ใช่ After You ร้านขนมครับนี่ก็ MACD นี่ cross up ขึ้นมาวันนี้อาจจะมองไม่เห็นเห็นไม่ชัดนะแล้วก็กำลังจะเหนือศูนย์ด้วย
อือหือ
แล้วถ้าเราลองตีเส้น trend line เนี่ยครับก็ยังว่าราคาเนี่ยนี่ time frame week เนาะก็ราคาก็ยืนอยู่เหนือเส้น trend line แล้วก็ยังไม่ค่อยปรับขึ้นมากเลยแล้วก็ถ้าเราซูมดูนี่ก็ โซนนี้ก็อาจจะเป็นดูว่าแนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็สามารถใช้ volume by price ดูได้ครับอันนี้ time frame week นะบอกไว้ก่อนว่าเป็น time frame week ก็อาจจะมีติดแนวต้านบริเวณนี้เราก็อาจจะดูเฉพาะช่วงที่เขาทำตัวเอ๊ะจะเป็นขาขึ้นต่อเนื่องหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวเราค่อยไปดูต่อว่าเอ๊ะบริเวณโซนแนวรับของเขาอยู่ช่วงไหน
ค่ะ
แล้วขอหมุน
คำถามคือ เราอยากได้ตัวที่ MACD ตัด
อืม
Signal ขึ้นมาที่เหนือศูนย์
ใช่ครับ
อืม
เราไม่เอาที่ตัดใต้น้ำนะเราไม่เอาที่ตัดกันใต้ศูนย์นะ
อ๋ออันนี้เป็น อ๋ออันนี้จะเป็นตัดอันนี้เฉพาะแค่ตัดตัดกับ Signal Line เฉยๆครับเพราะว่าหาเหนือน้ำเนี่ยอาจจะยากอยู่ช่วงนี้เพราะยังไม่ได้เป็นขาขึ้นเต็มเต็มตัวแต่สามารถทำได้เหมือนกัน
อือหือ
ถ้าอยากจะตัดเป็นเหนือศูนย์ เดี๋ยวขอไปที่ DY เนาะก็
ที่บอกว่าตัดเหนือศูนย์ที่เทรนเนอร์วิทย์บอกว่ายากคือตัดเหนือศูนย์นี่คือมันอาจจะต้องรอมัน confirm ว่ามันจะกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วจริงๆ
อืม
ถ้าใต้น้ำก็ยังแบบเหมือนกับเป็นแค่แบบการ
ใช่ครับใช่ครับ
rebound ใน
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นแค่การ rebound ก็ต้องมาคัดหุ้น อีกทีหนึ่งครับว่าเอ๊ะ มันจะตัดเหนือศูนย์หรือว่าตัดใต้น้ำมาดูอีกทีเพราะว่าช่วงนี้มันตลาดมันก็ยังไม่ได้ขึ้นแรงก็อาจจะหายากนิดหนึ่งครับพี่จอย
อืมหือแต่จริงๆอืม
แต่ว่า AU เนี่ย เพราะแล้วใน time frame week ด้วยครับผมเลือกใน time frame week มันก็เป็น time frame ที่
อื ม
<laughs> ก็อาจจะค่อนข้างยากแต่ AU เนี่ยก็ใกล้แล้วเนี่ยแสดงว่าตรงเนี้ยเราก็อาจจะต้องเฝ้าติดตามตัว
อ่า
AU ว่าเขาจะ
ค่ะ
มีการปรับตัวขึ้นได้ไหมละเนี่ยเราก็อาจจะซูมใน time frame day ดูครับว่าแนวรับของเขาอยู่บริเวณช่วงไหนอ๋อ
อืมจริงๆน่าสนใจมากนะคุณผู้ชมตัว mai อ่ะเมื่อวานเพิ่งไปงานของ mai มาแล้วก็ถามเขาค่ะเทรนเนอร์เนี่ยนะไปถามนะว่าแบบเฮ้ยมันมีทั้งเรื่องของโลกที่มีปัญหาเกี่ยวกับคุณทรัมป์ที่ขึ้นขึ้นลงลงมีปัญหาภายใน
ค่ะ อืม
กลายเป็นว่าเลยรู้ไหมพอคุย mai ดันแข็งแกร่งนะเพราะว่าเขาอ่ะบริษัทเขาไม่ใหญ่มากเขาบริหารจัดการกันเร็วเขาทำงานกันไวค่ะอันนี้เป็นข้อหนึ่ง
จะ
อืม
อ่ะ
ที่แบบพูดถึง fundamental ให้ดูนะว่าแต่ละคนที่ไปคุยส่วนใหญ่แล้วบอกว่าไม่ผลกระทบหรือแม้แต่มีผลกระทบแต่เขาเตรียมพร้อมรับมือไว้หมดแล้วด้วยอันนี้มาแอบบอกแอบกระซิบ
ได้
อืม
ได้ครับแล้วก็ตัว
อ่า
mai ก็ไม่โดน short sell ด้วยครับเขาให้ short sell ได้แต่ SET 100ก็
อืม
มีโอกาสขึ้นได้ดีนะถ้าเราดู AU ใน Time Frame Day เนี่ยก็จะมีกรอบแนวรับอยู่บริเวณนี้ แล้วก็อาจจะกรอบที่มี volume
อ๋อเนี่ยพอตีแนวรับปุ๊บกรอบมันกว้างเรากำหนดไงดีคะ
กรอบเนี่ยก็อาจจะคือเมื่อกี้เรามอง time frame ค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมพี่จอยเราก็อาจจะรอสะสมราคาบริเวณนี้เลยครับหรือก็อาจจะตั้งรอไว้อะไรครับโซนนี้สองสามไม้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
สองไม้เหรอสองไม้ไหม อืม
มันก็อาจเพราะมันขึ้นมาแรงเนาะแต่อาจจะมีย่อบ้างแล้วก็
อืม
ให้เขาเรียกว่าตัวใหญ่ก็อาจจะดันเซ็ตก่อนแล้วเดี๋ยวตัวเล็กก็อาจจะพักอะไรเงี้ยครับจอยก็ลองรอดูว่าเอ้ยถ้า mai ย่อมาพักอะไรเงี้ยก็เป็นโซนจังหวะเก็บมาแล้วรอตัวใหญ่เขา พักตัวแล้วเดี๋ยวตัวเล็กก็อาจจะมาเล่นอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับพี่จอย
อือหือ
อืม
ก็ โซนนี้ก็อาจจะเป็นโซนประมาณสักเก้าบาทประมาณแถวๆนี้ก็จะเป็นโซนที่เราสะสมเนาะสำหรับตัว AU นะก็คาดหวังว่า
อืม
เขาจะเป็นเทรนขาขึ้นต่อเนื่องแล้วเอ้ย MF เนี่ยจะมีโอกาสตัดเหนือศูนย์ด้วยแล้วก็
ค่ะ
cross up พร้อมกันเลยค่อนข้างที่จะ
โอเค
อยู่ตัว AU ตัวนี้
คือตอนนี้ตลาดเปิดแล้วแล้วก็เท่าที่ดูอ่ะ 16 <coughs> ตัวเมื่อกี้มีหลายตัวนะคะที่เปิดมาแล้วก็เขียวอย่างเช่นตัว B8
BA
B8 ตัวนี้ก็
ลองดู BA
แอบคุยแอบตามอยู่เหมือนกันก็น่าสนใจนะเริ่มกลับมาอยู่นะ
BA ก็เริ่มกลับมาเนาะถ้า มันก็จะมีสัญญาณเขาเรียกว่าตัว bullish divergence เนาะเห็นไหมตรงนี้ใน time frame week อันนี้ time frame week เนาะแล้วก็ตัว
อืม
MACD เนี่ยเห็นไหมเริ่ม cross up ขึ้นแต่ว่ายังไม่เหนือศูนย์นะครับ ก็ยังไม่เหนือศูนย์แต่ว่า cross up ขึ้นก็จะเป็นเขาเรียกว่ามีโอกาส rebound ขึ้นมา แสดงว่าเราก็อาจจะไปดูแนวรับแนวต้านใน
อืม
time frame day ครับว่าเอ้ยเราจะ trading ยังไงใน time frame day ก็ ลองซูมเข้าไปดู
อืม
time frame day นะ time frame day ก็ถ้าดู volume by price เนี่ยก็อาจจะติดกรอบอยู่โซนบนเนี่ยโซนบน
อืม
เราก็อาจจะต้องทำการบ้านดูว่า เนี่ย low เดิมเขาเคยทำตรงนี้ครับก็ใช้เป็นแนวรับแนวต้านได้นะแล้วถ้าเราตีเส้นตัว trend line เนี่ยมาก็ติดอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะวันนี้เหมือนเปิดขึ้นมาเนาะก็ไม่รู้ว่าจะ
ไปต่อยังไงอ่ะ
ทะลุขึ้นไปได้หรือเปล่าไปต่อหรือเปล่าก็ต้องลุ้นว่าถ้าวันนี้ปิดเขียวเป็นแท่งเบรกขึ้นมาก็มีโอกาสที่จะ
อืม
ปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยครับผมก็ตีไว้แล้วก็
ค่ะ โอเค
น่าสนใจเหมือนกันตัว BA ครับ
ค่ะอีกตัวที่น่าสนใจก็คือ U เข้มที่อยู่ใน list เมื่อกี้ด้วยแล้วก็ปรับขึ้นมาเหมือนกัน
นี่โอ้โหนี่ตัวมีซิก้าขึ้นมาด้วย <laughs> ซิก้าก็
ใช่มีซิก้ามียูเข้ม
นี่ค่อนข้างแรงก็
ที่ได้คุยพอดี
ซึ่งตัว เขาเรียกว่าตัว mai จะวิ่งค่อนข้างแรงยูเข้มเนาะนี่ยูเข้ม
ใช่ค่ะ
ดูเข้มดูใน time frame week ก่อนเนาะ time frame week ก็เห็นไหมก็คือมีสัญญาณ MACD ตัด signal line ก็คาดหวังว่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อแล้วก็ดูใน time frame day ครับ ก็ โลอยู่ตรงนี้เนาะขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมา
อืม
ทีนี้เราก็ต้องดูโอ้โหแต่ค่อนข้างที่จะผันผวนเนาะดูแนวรับแนวต้านของเขาครับว่าเอ๊ะ แนวรับแนวต้านเนี่ยของเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ใช้ volume by price ดูได้ครับตรงนี้นี่
อืม
ก็อาจจะติดแนวต้านนิดนึงติดแนวต้านนิดนึงตรงนี้ แถวบริเวณนี้
อืม
สมมติถ้าเขาทะลุขึ้นไปแล้วเบรกขึ้นไปก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้เนาะก็ต้องดูว่าเขาจะสะ อยู่ในเขาเรียกว่าสะสมสามารถสะสมแล้วขึ้นไปต่อได้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องเฝ้าติดตามดูนะ
อือหือ
อืม
ค่ะขออีกสักตัวหนึ่งที่กำลังจะทำประกาศปันผลแล้วค่ะ
อ่ะ
TRT ค่ะ
TRT
อ่า
TRT นี่ TRT เดี๋ยวขอดูใน Time Frame Week ก่อนเนาะ
อือหือ
เนี่ย Time Frame Week ก็เพิ่งจะตัดเลยเนี่ยเพิ่งจะ
อืม
ก็คือถ้าเป็นตัว MACD อันเนี้ยก็จะเป็นตัด week นี้ week แรกก็ต้องดูว่า week เนี้ยจะได้ไหมแล้วก็ week หน้าเนี้ยปรับตัวขึ้นต่อหรือเปล่าเพิ่งจะตัดเลยเนาะก็จะประกาศปันผลด้วยก็ถ้าดูใน
อืม
Time Frame Day ก็ขอเอา volume by price ออกก่อนเนาะซึ่งต้องบอกว่า mai เนี่ยบางตัวเนี่ยโหลงมาค่อนข้างเยอะเนาะเขาถ้าเราตี trend line เนี่ยมันก็ติด trend line ตรงนี้อยู่นะครับแต่ก็ตีถ้าตีเส้น low เดิมที่เขาเห็นมันก็overlap กลับขึ้นมาก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาได้แล้วก็ต้องพอบดูก่อนว่ามีการสะสม
อืม อือหือ
ของ volume by price อยู่ตรงนี้อยู่มากน้อยเพียงใด
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังสะสมไม่ค่อยเยอะนะ volume ยังอยู่ส่วนข้างบนก็ต้องดูว่าตรงเนี้ยที่ต้องสะสมค่อนข้างเยอะนิดนึง
อือหือ
เขาอาจจะต้องยืนแถวๆนี้
เทรนเนอร์วิดนิดนึงพอมันเป็น
นะ
mai อ่ะแนนคิดว่าคนดูหลายคนอ่ะอาจจะไม่รู้ว่าแต่ละบริษัทอ่ะทำอะไรวิธีการของตัว Financial Hero อ่ะมันกดดูได้ไหมคะว่าบริษัทเนี้ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร
ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรก็คือจริงๆสามารถดูได้โดยไปที่ Add Screen ครับแล้วก็ไปเลือกตัวMarket
อือหือ
News ตรงนี้ครับ
Market Movement ไปที่ Market News นะ
ใช่ครับแล้วก็สมมติ TRT เราก็ search TRT ครับปึ๊บก็จะมีข่าวสารทั้งหมดเลยแล้วเราก็สามารถดู
อืม
fact sheet ได้ในนี้ปึ๊บ
ค่ะ
กดปุ๊บก็จะลิงก์ไปหน้า fact sheet เลยครับ
ของตลาดเลย
ของตลาดเลย
อ่า
อืม
อาจจะรอโหลดนิดนึง
หรือไม่ไปดูที่ quote ก็ได้นะ
อ่าฮะ
กดที่ quote เอ่ย
นี่ fact sheet ปึ๊บก็จะเห็นภาพเหมือนกันก็สามารถดู quote ได้ครับว่า quote พัดว่าเอ๊ะตัว mai เนี่ยสามารถมีอยู่ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวขอดูนะ
อือฮึ
อืม
ผมเปิด
ก็อยากให้แบบคุณผู้ชมเวลาดูกราฟอ่ะอยากให้ดูด้วยว่าธุรกิจอ่ะทำอะไรด้วย
ใช
ประกอบกันนิ่ดนึงนะ
อันนี้สำคัญเพราะว่าบางตัว
นี่ ในหน้า quote ก็ดูข้อมูลได้ bid offer อะไรได้ครับอยู่ในกลุ่ม mai อะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมอย่าคิดเอาจริงนะคือจะมีหลายคนที่บอกว่าก็ trading ไง
อืม
คือซื้อ
ต้องรู้
เสร็จขายเสร็จยังไม่รู้แล้วก็ทำธุรกิจอะไรแต่อยากให้ดูนิดนึง
ใช่
จริงๆถ้ารู้มันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเสียเวลาไม่มากด้วยแล้วก็ดูในตัวฮีโร่เองได้เลยแล้วก็แม้แต่การที่อยากจะดูละเอียดก็กดคลิกลิงก์
อยากให้ดูนิดนึง อืม ค่ะ
ต่อไปที่ฝั่งเซตได้ด้วยเหมือนกันอันนี้เป็นข้อดีนะ
แล้วก็กดดูในแต่ละ feature นะกดดูได้แบบง่ายในหน้าจอเดียวคำถามมีเพิ่มนิดนึงคืออันเนี้ยคือเทรนเนอร์วิทเอามาให้คุณผู้ชมดูเป็นหุ้นใน
อืม
mai
ค่ะ
ไปคือเขาลงมาหลายนานอะหลายปีอะไปดูใน time frame week ก่อนนะขอจุดสวยๆใน time frame week ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาย่อย time frame แต่บางคนบอกว่าก็ไม่ถนัด
อือหือ
ใน mai นะก็ไปดูใน SET ได้ใน SET 50 SET 100ได้เหมือนกันใช่ไหมคะแค่ไปติ๊กเองติ๊กเลือกอะ
ใช่ แค่ใช่ครับแค่ไปติ๊กเลือกเปลี่ยนเป็นตัว
อือหือ
เดี๋ยวผมขอเอาหน้าต่างขึ้นมาก็เปลี่ยนตรงฟิลเตอร์เนี่ยครับเป็นตัว
อืม
SET 100ก็ได้ครับอะไรเงี้ยครับ SET 100มาก็จะได้เป็นหุ้น
เออ
SET 100แล้วตัวฟิลเตอร์เนี่ยเราสามารถ SET 100จะมี <laughs> น้อยหน่อยครับที่ต้องตัดเนี่ยก็
อือหือ
เออ
มีไม่กี่ตัวเนาะ mai ก็มีเยอะก็เพราะว่าเขาขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วอืม
ค่ะ
เนี่ยทำมาให้แล้วแบบตอบสนองในทุกความต้องการของทุกคน SET High dividend ยังมีเลย
ใช่ก็สามารถเลือกได้ครับตัวนี้เป็น SET HD เลือกแต่
เออ
SET HD ก็ได้อันนี้
เนี่ยเห็น
อืม
search
ไหม
นี่ก็จะ
ง่ายไหม
ชอบแบบไหนลองคลิกแบบนั้นนะคะคุณผู้ชมมาดูกันละกันมันมีหลายอย่างที่ยังมีความน่าสนใจอยู่แต่ว่านั่นแหละอยากจะเตือนเฉยๆว่าถ้าจะเล่นที่เป็นหุ้นเล็กอยากจะให้ดูด้วยนะว่าเขาทำธุรกิจอะไรอันนี้
เปลี่ยนน้อยหน่อย
บางทีพี่ยังเปิดดูเลย
ให้ขอเน้นย้ำนิดนึง
<laughs> คือไม่รู้เขาทำธุรกิจอะไรยังเปิดดูเลยบางทีจำไม่ได้นะคะก็ฝากด้วยนะคุณผู้ชมคลิกง่ายนิดเดียวลองคลิกดูเรื่อยๆเลยก็ได้ค่ะลิงก์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะได้เจอข้อมูลที่เอามาใช้ในการตัดสินใจลงทุนได้นะคะวันนี้ขอบคุณเทรนเนอร์วิทย์มากค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ